สวัสดีครับ วันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn วันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่เรื่องการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็การนำเสนอข้อมูล สำหรับวันนี้นะครับคาบนี้ครูจะพานักเรียนดูเกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิรูปภาพอ่าคาบที่แล้วนะครับ เราฝึกนะครับเกี่ยวกับการอ่านแล้วก็การใช้แผนภูมิรูปภาพมาแล้วนะครับ คาบนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างอ่าสมมุติว่านะครับ ครูอยากจะเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ จากข้อมูลที่มีนะครับ ครูไปสำรวจมาว่านักเรียนชั้นป .สาม เนี่ยนะครับ ชอบเล่นกีฬาชนิดอะไรบ้างอ่านะครับ ครูไปสำรวจมาว่ามีคนว่ายน้ำนะครับ เล่นกีฬาว่ายน้ำยี่สิบ คน มีคนเตะฟุตบอลนะครับ มีคนเล่นฟุตบอล สิบแปด คน มีคนเล่นแบดมินตัน สิบสี่ คน มีคนเล่นบาสเกตบอล หก คนนะครับ แล้วก็มีคนที่เล่นกีฬาวิ่งอีก สิบหก คน จากข้อมูลนะครับได้ข้อมูลมาตามนี้แล้วนะครับ ได้ข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์ข้อมูลแล้วสรุปมาแล้วมีแต่ละประเภทกีฬากี่คนกี่คนเนี่ยนะครับ อยากรู้ว่าจะเขียนแผนภูมิรูปภาพได้อย่างไรอ่านะครับ สมมุตินะครับเราก็ต้องมากำหนดรูปภาพที่จะมาแทนข้อมูลก่อน สมมุติว่าครูกำหนดนะครับกำหนดขึ้นมาเองเลยนะครับ นักเรียนอยากกำหนดเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งเทคนิคมีอยู่ว่านะครับ ถ้าข้อมูล ที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับ เราอยากจะกำหนดให้เป็นอยากจะสร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพ ตัวเลขนี้นะครับ นักเรียนลองไปดูว่ามีตัวเลขอะไรหารข้อมูลนักเรียนลงตัวทุกข้อมูลอันนี้จะดีมากเลย เพราะว่ามันจะได้รูปแบบเต็มเต็มรูปนะครับ มันจะช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็นเลขคู่หมดเลยครูว่าหารสองลงตัวแน่ๆเลย ข้อมูลทุกข้อมูลหารสองลงตัวครับ เพราะฉะนั้นครูก็เลยเลือกที่จะใช้ รูปคนหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคนที่เล่นกีฬานั้น นะครับ ก็เริ่มจากว่ายน้ำก่อนนะครับว่ายน้ำมียี่สิบคนครับ รูปหนึ่งรูปเนี่ยแทนได้สองคน เพราะฉะนั้นต้องใช้กี่รูปถึงแทนได้ยี่สิบคน นักเรียนก็เอายี่สิบไปหารสองนะครับ หารสองเสร็จปุ๊บได้สิบแสดงว่าว่ายน้ำเนี่ยถ้าแทนด้วยรูปคน นะครับ นักเรียนก็เอายี่สิบหารสองได้สิบรูป ก็ต้องแทนด้วยรูปคนสิบรูป ทำอย่างเงี้ยกับทุกๆข้อมูลที่เรามีครับ ครูก็เช็คข้อมูลถัดไป รูปฟุตบอลครับ กีฬาฟุตบอลครับมีสิบแปดคน รูปหนึ่งเนี่ยสองคนเอาสิบแปดหารสองได้เก้ารูปนะครับ แบดมินตันมีสิบสี่คน ครูก็เอาสิบสี่หารสองได้เจ็ดรูปนะครับ บาสเกตบอลมีหกคนหกหารสองนะครับได้สามรูปนะครับ แล้วก็วิ่งสิบหกคนนะครับ เอาสิบหกหารสองก็จะได้แปดรูปนะครับ เราก็จะรู้ว่าแผนภูมิเรานะครับ ต้องใช้รูปกี่รูปนะครับ เราจะได้วาดถูกหรือเตรียมรูปถูกนะครับ จากนั้นเอามาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพเลยนะครับเอาข้อมูลเมื่อกี้เราวิเคราะห์ว่าเราจะใช้กี่รูปแล้วเราก็มาเขียนแผนภูมิรูปภาพก็ได้ตามนี้เลยครับ ว่ายน้ำนะครับเมื่อกี้หามาว่ายน้ำยี่สิบคนมีสิบรูปใช่ไหมครับครูก็วาดรูปคนลงไปหรืออาจจะใช้สติกเกอร์รูปคนที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับ สิบรูปติดลงไปซึ่งเทคนิคก็คือ ควรจะติดให้รูปนะครับตรงกัน ตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับลองสังเกตดูนะครับว่ายน้ำมีสิบรูปฟุตบอลมีเก้ารูปนะครับคนที่หนึ่งต้องตรงคนที่หนึ่งเหมือนนักเรียนเข้าแถวเลยต้องเข้าแถวให้ตรงกันเพราะอะไรครับเรื่องของการ เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลการนำเสนอข้อมูลเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ครูอยากปลูกฝังนักเรียนไว้เลยคือความเป็นระเบียบของข้อมูลนะครับการเก็บข้อมูลการวางข้อมูลการนำเสนอข้อมูลที่เป็นระเบียบ ช่วยได้เยอะมากนะครับยิ่งนักเรียนมีข้อมูลเยอะเท่าไหร่โอกาสผิดพลาดโอกาสสับสนยิ่งเยอะถ้านักเรียนใช้ความเป็นระเบียบเข้ามาช่วยแต่แรกนะครับนักเรียนจะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ง่ายนะครับแล้วลดความผิดพลาดลงไปได้เยอะนะครับเห็นไหมว่ายน้ำนะครับฟุตบอลแบดมินตันบาสเกตบอลแล้วก็วิ่งคนรูปแรกของทุกทุกๆข้อมูลเนี่ยอยู่ตรงกันหมดเลยนะครับอย่างต่อมาครับอีกอันหนึ่งที่ครูอยากจะแนะนำก็คือถ้าสมมุติว่าต้องใช้รูปเยอะๆอย่างเช่นสิบรูปเราควรจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละห้ารูปห้ารูปเพื่อเวลาเรามานับหรือเรามาเปรียบเทียบเราจะได้เห็นชัดๆนะครับฟุตบอลมีเก้าคนอ่าเก้ารูปนะครับสิบแปดคนมีเก้ารูปก็จะเป็นยังไงครับห้ากับสี่เห็นไหมครับ เพราะว่ามันก็ต้องตรงกับแถวข้างบนด้วยนะครับอันนี้ไม่ทำก็ได้แต่ถ้าทำมันจะช่วยให้เรากลับมาดูข้อมูลได้ง่าย เราก็ใส่รูปเข้าไปให้ครบเลยนะครับฟุตบอลเก้ารูปแบดมินตันเจ็ดรูปบาสเกตบอลหกรูปสามรูปนะครับวิ่งอีกแปดรูปนะก็ใส่เข้าไป นะครับนอกจากนั้นครับ นักเรียนยังต้องเขียนตรงนี้ด้วย เสมอเลยนะตรงนี้สำคัญมากตรงนี้ต้องมีเสมอเลยนะครับ ก็คือในส่วนของคำอธิบายว่ารูปหนึ่งแทนจำนวนข้อมูลเท่าไหร่ นะครับก็คือต้องมาเขียนว่ากำหนดให้รูปรูปอะไรก็ใส่รูปนั้นลงไปนะครับแทนจำนวนนักเรียนเท่าไหร่ก็ตามที่เรากำหนดไว้นะครับเมื่อกี้ครูกำหนดไว้แทนสองคนครูก็เขียนว่ารูปหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนนักเรียนสองคนนะครับเพราะฉะนั้นอีกทีหนึ่ง ส่วนประกอบที่สำคัญของแผนภูมิรูปภาพต้องมีสามส่วนครับส่วนแรกคือชื่อแผนภูมิ คนมาดูข้อมูลจะได้รู้ว่านี่คือข้อมูลอะไร สองครับตัวแผนภูมิ นะครับแผนภูมิเราก็เอาข้อมูลข้อมูลที่เรามีที่วิเคราะห์มาแล้วระดับหนึ่งมาวิเคราะห์ต่อว่าต้องใช้กี่รูปนะครับแล้วก็มีตัวคำอธิบายนะครับ ว่าเรากำหนดให้แต่ละรูปแทนข้อมูลจำนวนเท่าไหร่นะครับสามส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญของแผนภูมิรูปภาพที่จะขาดไม่ได้เลยนักเรียนต้องใส่ลงไปให้ครบขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดปุ๊บนะครับคนอ่านข้อมูลจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้อมูลเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่มันแทนอะไรนะครับ โอเค ลองดูครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของอักษรนะครับมีข้อมูลมาให้นะครับคุณครูสำรวจมาให้แล้วว่า โรงเรียนสุขใจวิทยานะครับมีนักเรียนอยู่สี่ห้องนะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าเอามาให้นักเรียนเขียนเป็น แผนภูมิรูปภาพนะครับนักเรียนลองดูตัวอย่างในหนังสืออันนี้เป็นตัวอย่างที่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าให้รูปคนหนึ่งคนหรือรูปนักเรียนหนึ่งคนนะครับแทนนักเรียนจริงๆสี่คนนะครับเราก็จะเขียนแผนภูมิออกมาได้ตามนี้นะครับย้อนกลับไปดูข้อมูลนิดนึงนะข้อมูลเห็นไหมครับห้องสามทับหนึ่งปสามทับหนึ่งมีสามสิบสองคนนะครับถ้ารูปรูปหนึ่งแทนสี่คน รูปรูปหนึ่งแทนสี่คนสามสิบสองหารสี่ หารสี่นะครับก็จะได้แปด แปดรูปนะครับเพราะฉะนั้นห้องปสามทับหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีรูปคนแปดรูปพอดี อ่าแปดรูปพอดีนะครับสามทับสองครับมีสามสิบคนเห็นไหมครับสามสิบคนนักเรียนเอาสามสิบหารสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมันจะมีเศษอยู่สอง นะครับมันจะมีเศษสองเพราะฉะนั้นตัวเศษนะครับแน่นอนตัวเต็มอ่ะตัวเต็มคือตัวเจ็ดเนี่ยคำตอบเจ็ดต้องมีเจ็ดรูปแน่นอนครับแต่เศษสองให้นักเรียนไปเทียบกับสี่ครับ ทั้งหมดสี่คนสองคนนี่คือครึ่งหนึ่งแสดงว่าต้องใช้ครึ่งรูปด้วยนะ นะครับแสดงว่าห้องสามทับสองเนี่ยนะครับมีรูปเต็มๆเจ็ดรูป อ่าเจ็ดรูปนะครับแล้วก็มีรูปครึ่งเดียวเนี่ยนะครับด้วยนะครับครึ่งรูปมาแปะไว้ด้วยนี่คือครึ่งรูปก็จะแทนครึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งรูปแทนสี่คนครึ่งรูปก็คือครึ่งของสี่ก็คือสองคนนะครับก็จะต้องใส่ลงไปให้ถูกต้องนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยกับทุกห้องนะครับสามทับสามมียี่สิบแปดคนนะครับสี่หารลงตัวไหมสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เจ็ดรูปพอดีสามทับสามมีเจ็ดรูปสามทับสี่ สามสิบสี่คน สี่ แปด สามสิบสองเห็นไหมครับก็จะมีแปดรูปแล้วเหลือเศษสองก็ต้องมีครึ่งรูปด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เต็มรูปเสมอนักเรียนก็ใส่รูปตามจำนวนข้อมูลตามนั้นเลยนะครับ ลองดูครับในหนังสือเรียนนะครับมีตัวอย่างให้นักเรียนลองเขียนข้อมูลดูนะครับว่า เขียนแผนภูมิรูปภาพจากข้อมูลที่กำหนดให้ต่อไปนี้อ่ามีการสำรวจจำนวนสัตว์ชนิดต่างๆในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง ได้ข้อมูลตามนี้ครับสวนสัตว์นี้เลี้ยงสิงโตสิบแปดตัวยีราฟยี่สิบสี่ตัวหมีหกตัวเสือสิบสองตัวช้างเก้าตัวโอ้โหมีสัตว์เยอะมากนะครับ คราวนี้ ถ้าเพื่อความง่ายนะครับนักเรียนอาจจะเลือกใช้รูปง่ายๆแทนจำนวนข้อมูลอย่างเช่นถ้าสมมติกำหนดให้รูปวงกลมสีม่วงเนี่ยนะครับ แทนจำนวนสัตว์หกตัวอ่านะครับ เราก็มาลองแทนดูนะครับ จำนวนสัตว์ชนิดต่างๆในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับมีสิงโตกี่ตัวครับ สิงโตนะครับมีสิบแปดตัวนะครับสิงโตมีสิบแปดตัวนะครับนักเรียนเอาหกหารเลยนะครับสิบแปดหารด้วยรูปหนึ่งแทนหกตัวนักเรียนต้องหารหก หก สามสิบแปดแสดงว่าต้องใช้วงกลมเนี่ยสามรูป นะครับยีราฟยี่สิบสี่ตัวนะครับยี่สิบสี่หารหกนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ต้องใช้สี่รูปครับ หมีหกตัวหกหารหกได้หนึ่งนะครับก็หนึ่งรูปนะครับเสือสิบสองตัวสิบสองหารหก ได้สองก็คือสองรูปครับ ช้างเก้าตัวนะครับก็เก้าหารหก หก หนึ่งเป็นหกเศษสาม นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งรูปกับเศษสามนี่คือสามส่วนหกครึ่งหนึ่งของหก หนึ่งรูปกับอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเราไป ใส่ในแผนภูมินะครับสิงโตสามรูปนะครับแล้วก็ไปวาดสิงโตสามรูปนะครับ ยีราฟ ยี่สิบสี่ตัวยีราฟยี่สิบสี่ตัวหก สี่ ยี่สิบสี่ยีราฟก็สี่รูปนะครับก็ใส่ไปเนาะหมีหกตัวหนึ่งรูปหมีหนึ่งรูปนะครับ เสือสองรูปนะครับ ช้างรูปครึ่งนะครับก็รูปหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงก็ครึ่งวงกลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าลงสวยๆก็จะแบบนี้นะครับครึ่งวงกลมแนวนอนแนวตั้งก็ได้นะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับครึ่งก็ขอให้มันครึ่งก็แล้วกัน นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสามส่วนสำคัญชื่อเนาะ นะครับตัวแผนภูมินะครับแล้วก็ตัวคำอธิบาย นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยต้องมีให้ครบสามอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ข้อมูลมาแล้วนะครับนักเรียนเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเสร็จแล้วนักเรียนจะเอาข้อมูลไปเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพนักเรียนต้องกำหนดรูปก่อนว่านักเรียนจะใช้รูปอะไรแล้วหนึ่งรูปแทนข้อมูลจำนวนเท่าไหร่ เสร็จแล้วนักเรียนเอาไปวิเคราะห์นะครับว่าขั้นตอนถัดมาวิเคราะห์ว่า ในข้อมูลแต่ละชนิดเนี่ยจะมีรูปทั้งหมดกี่รูปแล้วนักเรียนค่อยไปวาดแล้วอย่าลืมว่าต้องมีส่วนประกอบสำคัญให้ครบสามส่วนคือชื่อ แผนภูมิและคำอธิบายนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกเขียนแผนภูมินะครับคาบหน้าครูจะพาทำแบบฝึกหัดทั้งในหนังสือเรียนแล้วก็ในหนังสือแบบฝึกหัดครับคาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education